ครับแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะครับอืม นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยครับไปจนถึงปูนะครับสิบสองปันนาเมืองจีนพวกนะเห็นไหมครับมา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่น ไตยวนไตละไตลือไตเขินไตยองนะครับแม่มาสี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับหมู่นี้เปิ้นใจ ภาษาเขียนเดียวกันนะครับอืมก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับมา ทีนี้มันอย่างว่านะครับมัน บดเดียวนี่มันผ่านมาอันสิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนนั่นเองไหมอ่าบดเดียวมันถึงปลายปลายแล้วมันโหก็ไปหมดแล้วนะครับบดเดียวเนี่ย ก็ ภาษาล้านนาของเรานะมันส่วนใหญ่แล้วมันก็เฮาหันบดเดียวนี่มันก็ยังเขียนเหมือนเหมือนกันอยู่นะครับอ่าแต่บางกำนะครับบางกำเนี่ยเฮาจะหัน ผิดเพี้ยนกันไปนะครับอืมก็เฮาจะไปฟังเฮาหันแล้วจะไปฟังว่าด้วยนะครับเปิ้นว่าเขียนกำนั้นเขียนผิดเขียนถูกนะอืม เฮามาวิเคราะห์กันตามหลักภาษาล้านนากันไปก่อนเลยนะครับ ถ้ามาอ่านก็ <coughs> โทษที เฮาไปค้นเจอในหลักฐานนะครับ ที่เปิ้นเขียนคนเฒ่าที่เปิ้นเขียนไว้ใน ใบลานปับสานะครับสมัยสองร้อย สามร้อยปีก่อนนะครับแม่แม่เปิ้นเขียนมาอย่างใดเฮาก็ต้องยอมรับกันนะครับ ก็วันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์คำว่า อันคำว่าผะเลิดนะครับผะเลิด คำว่าผะเลิด อันผะเลิดนั่นนะผะเลิดนั่นมันก็อย่างว่านะมันก็ ลื่นล้มนั่นนะก็ลื่นนะ <laughs> มันก็อย่างว่าเฮาเตียวไปเฮาลื่นล้มนะผะเลิดนะครับผะเลิดนะพระห้องผะเลิด กำเหนือพระห้องว่าผะเลิดนะครับ กันนี้เราจะมากับสะกดดูนะครับ ผะนะครับอ่ามันอันตัวนี้มันผะนะครับอ่าผะนะครับ อัน เอาถ้าอย่างนี้มันผะนี่มันจะต้องใส่ไม่เยอะนะครับผะนะอันบางเฮาก็ อ่าเฮาก็ไปหันโบราณพวกก็เขียนอย่างเงี้ยนะครับพวกก็บ่ใส่อย่างสักอย่างนะก็พวกก็ผะนะครับผะผะเลิศนะครับผะเลิศนะเอา อันตัวเลิศแล้วครับมาเลิศนี่มันเออ ไม่เกิดนะครับไม่เลิศเนี่ยเลิศมันต้องใช้ไม่เกิดนะครับอ่า ไม่เกิดนะครับอ่าเลิศนะครับ ตัวอ่า ผะเลิศนะครับอ่าเลิศอ่ามันเสียงโทนะครับอ่ามันก็ได้แล้วนะครับมาเอาไม่เกิดนะครับมา อ่าเอี้ยอ่า เลอนะครับมาเลอแล้วก็มาใส่ตัวดะเข้าไปนะเลิศนะครับมาเลิศนะได้เสียงโท ปกติแล้วนะครับเสียงโทปกตินะเปิ้นบอกว่า อย่างอี้มันจะเป็นเลือดไปนะครับ <laughs> มันเปิ้นเอาอะกันย้อนออกแล้วเอาตัวดะมาไว้ทางลุ่มนี้นะครับอืมอย่างอี้นะครับเห็นไหม เปิ้นจะเอาไอ้อะกันย้อนออกนะครับ อ่าแล้วเอาตัวดะไปไว้ทั้งลุ่มนะอย่างนี้นะฮะอ่าได้ได้แล้วฮะ อันนี้กำเนี่ยเห็นว่าพระเลิศนะฮะพระเลิศนะอันนี้มันพระนะครับ อันนี้มันออกเสียงจัตวานะครับพระนะครับ พระเลิศเห็นไหมได้แล้วพระเลิศนะได้แล้วเห็นไหมอ่า ได้พระเลิศแล้วนะครับอ่ากำที่สองแล้วครับมาท่านจะเขียนว่าพระเลิศนะครับ กำว่าพระแล้วมันเสียงเอกนะครับมาอันนี้มันพระนะครับมันพระนะเราต้องใส่ไม้ย่อนะครับมาใส่ไม้ย่อนะแม่ เมื่อใส่ไม้ย่อแล้วเราก็ย่อ คือมันหูเห็นว่ามันเป็นไม้กะนะครับความจริงมันก็อยู่ในซ่อนในตัวนี่แล้วเราก็คือมันเขียนให้มัน คือมันเป็นพระเห็นนะครับพระเสียงเอกเห็นไหมพระเห็นไหมอ่าอันนี้พระอันนี้อันตัวหน้ามันพระครับอ่าจัตวานะเสียงจัตวานะเห็นไหม อันตัวหลังนี่มันพระเห็นไหมเสียงเอกเห็นไหมพระนะพระเลิศเลิศนี่มัน อ่ามันเสียงโทปกติอยู่แล้วนะครับเลิศนะเห็นไหมเลิศอ่าเลิศอ่าพระเลิศเห็นไหมอ่าอันมัน เสียงโทปกติอยู่แล้วฮะมันดิ้นมาได้แบบมันเลิศเนี่ยนะมันเลิศเนี่ยนะมาเลิศ เลิศเห็นไหมพระเลิศนะอันนี้มันพระเลิศอันนี้มันพระเลิศเห็นไหมอ่าท่านจะ ชอบอย่างไรท่านก็ไปสะกดเขียนได้นะครับมาอ่านคำว่าพระเลิศเนี่ยนะพระเลิศนะพระเลิศเจิดจันอ่าพระเลิศเต่า <laughs> มันอย่างนั้นนะครับเห็นไหมอ่า ก็ไม่ยากนะครับมาในภาษาล้านนาเนี่ยอ่านก็ อ่า ท่านสะกดเขียนไปตามหลักภาษาล้านนาไผ่ก็บอกว่าอย่างนั้นครับท่านจะเอาพระเลิศหรือพระเลิศมันก็ ไผ่ก็บอกว่าแล้วก็อืมแต่มันจะ มันมันยุ่งยากนะครับแต่มันจะยุ่งยากตอนนี้ว่าเอาไป เอาไปขยายความอ่าไปอวดเปี้ยคนอื่นนะครับอ่ามันก็อย่างว่านะครับมันภาษาล้านนาของเราเป็นภาษาที่มันตายไปแล้วนะครับ คนที่เฮียนฮู้ภาษาล้านนานะมันมีน้อยนะครับมัน อืม อ่านออกเขียนได้นะมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปขยายความเมื่อคนอื่นได้ฮู้ในหันโตยนะเราต้องใช้ภาษาอื่นๆนะครับมาปรับเทียบนะครับ อันภาษา อันที่มันใกล้เคียงภาษาล้านนาของเราหน่อยก็คือภาษาไทยอะฮะภาษาไทยอะอ่า มันเกิดมาจากที่เดียวกันเนาะครับคือป้อกับรามคำแหงเนี่ย มันก็ ใกล้เคียงกันหน่อยนะครับอ่าผมเองผมได้ใช้หลักการของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมา เปิ้นตกลงกันไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับอ่าเปิ้น อ่า เปิ้นบอกไว้ว่านะครับ การที่เอาภาษาไทยมาสะกดเขียนภาษาล้านนาเนี่ยอ่า ที่เปิ้นฮ้องว่าปริวัตินั่นแหละครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ อันแบบที่หนึ่งนั้นน่ะ เปิ้นจะเอาไว้ใจเขียน บันทึกหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับอ่า เปิ้นจะเอาอักษรไทยเนี่ยมาเทียบเอาเป็นอักขระล้านนาเนี่ยเปิ้นจะเอาไม้ทุกไม้นะครับ ทุกเครื่องหมายนะครับแม้กระทั่งไม้กงไม้กังไลไม้อย่างสะบะสะเบ็ด ที่มันบ่มีในไทยนะครับเปิ้นก็เอามาหมดนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้มันอย่างว่ามันยุ่งยากนะครับเฮาบอกโอ้ถึงแล้วเฮาไม่ได้ใจนะครับอ่าเฮามาใจแบบที่สองนี่นะครับอ่าเอา เอาแบบที่สองนี่ก็พอนะครับแบบที่สองนี่เปิ้นบอกว่าอย่างอี้นะครับ คือยืมมาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเมื่อเป็นอักขระล้านนาทางบนเนี่ยนะแม่แล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับผสมประสานกันไปนะครับ บางครั้งอ่า ไม้นะครับหรือสระเนี่ยอ่าของไทยของล้านนามันบ่ตรงบ่ตัดกันนะหรือว่ามันบ่เหมือนกันนะครับอ่า ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับเมื่อหน้าตามออกแบบไทยๆนะครับอืมแต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกถึงว่าอัน อ่าหน้าตามันเป็นไทยๆอย่างนั้นนะมันเป็นอักขระล้านนานะครับอืมอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมอ่าอันเนี่ยท่านเห็นว่าเป็น ตัวผอพึ่งนะครับ <laughs> อันตัวนี้ท่านท่านเวลาอ่านแบบที่สองท่านต้องนึกถึงว่าอันนี้เป็นตัวผะนะครับ <laughs> ในภาษาล้านนานะเห็นไหม อ่ามันเป็นอย่างนี้แล้วครับมันคนอื่นๆมันไม่สามารถที่จะไปเข้ามาอ่านได้มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ คนอื่นต้องไป อ่านแบบที่สามปูนนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวค่อยอุ้มกันแบบที่สามนะอ่านเอาเอามาอู้แบบที่สองกันไปก่อนเลยนะครับอ่า อันเอาตัวอ่าผอพึ่งเนี่ยนะครับมาเทียบเป็นตัวพระนะครับอ่าอันเห็นไหมพระพระ พระเลิศนะครับอ่าไม้เก๋ก็ไม้เก๋กับสระเอนะครับเห็นไหมอ่า ไม้เก๋กับสระเอนะครับอ่าตัวละอ่า ตัวละนะครับอ่าไม้กี้นะครับอ่าตัวดะนะครับอ่า อ่าพระเลิศนะอันอันนี้มันผอนะมันมาก็ อ่าอ่าบูรณะคำศัพท์ไม่น้อยใส่ไม่กะเนี่ยมันเป็นพระนะครับอ่าพระนะครับต้องอ่านว่าพระ พระเลิศนะครับพระเลิศนะฮะได้แล้วนะครับอ่าได้นะพระเลิศนะพระนี่มันเสียงจัตวานะครับอ่า อันตัว ที่สองแล้วครับอ่าอันนี้มันพระเลิศเสียงเอกนะครับพระเห็นไหมอ่า พอเอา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  ตัวพระนะครับเอาผอพึ่งนะใส่นะครับไม้กะนะครับอืม อ่าอันนี้เปิ้นมีไม้เหยาะเห็นไหมเปิ้นออกว่าพระนะความจริงมันถ้าเอาอ่านแบบไทยมันก็พระเอกแล้วนะครับ แต่เอามันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองแล้วครับเราก็เปิ้นมีไม้เหยาะเอาไม้เหยาะมาตัวนะครับแม่อ่าอันนี้พระนะครับเสียงเอกนะครับตัวหน้ามันพระนะครับเสียงจัตวานะครับอันนี้มันพระนะครับอ่าพระเสียงเอกนะครับ เลิศนะเลิศมันก็เต้ากั๋นนะครับ ไม้เก๋ก็สระเอนะ ตั๋ว อ่า ละก็ตั๋วลอลิงนะครับ อ่า ไม้กินะครับ อ่า ไม้กิก็สระอิ ตั๋วดอเด็กนะ อันตั๋วหน้ามันผะเลิศนะครับ อันตั๋วหลังมันผะเลิศ หันก่อ <laughs> ท่านชอบอันไหนก็ไปพิจารณาเขียนกั๋นเอาเองนะครับ ก็บ่ยากนะครับ อ่า อัน แต่อันว่าอันแบบตี้สามนั่นนะ อันนี้มันเอาไว้หื้อคนทั่ว อ่า บ่หื้อคนทั่วไปมาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ ก็หื้อเป๋นคนภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อ่า ตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อันคนทั่วไปหื้อไปอ่านแบบตี้สามนู่นนะครับ แบบตี้สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าอย่างอี้นะครับ อันฟังหลักก๋านนะครับ ฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบน เปิ้น เปิ้นว่ามาจาใดนะครับ อ่า ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ อ่า ก็เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ อ่า ตังบนปู้นนะ เอาว่าเอาภาษาไทยเขียนเลยนะครับ อ่า ผะเลิศนะครับ ผะ อ่า เอาได้ยินเสียงผะ มันเสียงจัตวานะครับ อ่า ผะ อ่า นี่ อ่า เอา เอาภาษาไทยเขียนเลยนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นว่าอะไร เปิ้นว่าผะ <laughs> เสียงเอก <laughs> มันบ่ผะอันนี้ได้แล้วครับ มัน มันบ่ผะก็เอาใส่ไม้จัตวาเปิ้นก็ อ่า เนี่ย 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 อ่า ผะ อ่า ถึงแม้ว่ามัน อ่า จะผิดกฎของภาษาไทยหน้อยก็บ่เป๋นหยังนะครับ เพราะว่าอันนี้เป๋นภาษาปริวรรตแล้วครับ อืม เฮาจะหื้อได้เสียงต๋ามภาษาล้านนานะครับ มันก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อืม ก็หื้อมัน หื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนานะครับ มา อย่างเช่น หันก่อ อ่านภาษาเวียดนามนะ อ่า เปิ้นหลังจากสงครามเปิ้นมาเป๋นร้อย สองร้อยปี๋ สามร้อยปี๋นะครับ เปิ้นยาวนะครับ มา เพราะฉะนั้นคนเวียดนามนะ เปิ้นจะบ่ฮู้แล้วครับ ภาษายึกๆ ยือๆ ตี้เขียนแบบจีนนั่นน่ะ แบบเจ๊กนั่นน่ะ อ่า ภาษาอย่างอั้นน่ะ เปิ้นเขียนบ่ได้นะครับ ภาษาเวียดนาม หันก่อ อ่า เปิ้นก็จะมาเอาอักษรอาราบิกนะครับ อืม มาเขียนนะครับ เป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ แล้วก็เปิ้นก็ใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังสะปะสะเปดแล้วครับ อ่า มัน หื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาเวียดนามนั่นนะครับ อ่า หันก่อ อันเนี้ยคือก๋านปริวรรตนะครับ อืม เปิ้นฮ้องปริวรรต ของเฮาก็เหมือนกั๋นนะ ก็เฮียนแบบภาษาเวียดนามเปิ้นนะครับ เฮาก็เอาภาษาไทยนะครับ มา ภาษาไตน่ะ มาสะกดเขียนนะครับ ต๋ามภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย เฮาก็เอาสะปะสะเปดเหมือนกั๋น เฮาใส่จุด ใส่อะหยังต่างๆ อะ ตี้มันอาจจะบ่มีในกฎในเสียงภาษาไทยนั่นน่ะ เอามาเขียนเป๋นภาษาล้านนาของเฮานะครับ อืม ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นน่ะ เอาจ๋นได้เสียงภาษาล้านนาของเฮานะครับ อ่า อันภาษาไทยนะเปิ้นระบบห้าเสียงนะครับ อืม มันจะมาเขียนระบบหกเสียงของภาษาล้านนาของเฮามันได้ครบถ้วนนะมันบ่ได้นะครับบ่ได้นะครับบางกำมันเขียนบ่ได้นะครับ เมื่อเขียนมาได้เขาก็จะต้องอ่าใช้คำว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะที่เป็นห้องว่าปริวัตินั่นนะครับอ่าอันนี้ก็คือปริวัตินะครับอ่าใส่ไม้จัตวาลงไปบ้างนะครับอ่าก็ถึงว่ามันจะผิดกฎถ้าสมมติว่าในไทยมันบ่มีเนาะอย่างนี้นะแก แต่ปริวัติแบบล้านนามีนะครับอย่างนี้มันผะนะครับเสียงจัตวานะครับผะอ่าผะเลิศอ่าเลิศนี่มัน ไทยพวกก็อ่านอย่างนี้นะไงเลิศอันนี้ก็เลิศแล้วนะครับอ่าเลิศก็เลิศนะครับอืม เปิ้นอาจจะเอาสคสลาเนี่ยเลิศนะครับพระเลิศเนี่ย อันนี้มันเลิศอ่าเลิศอันเลิศภาษาล้านนามันเลิศเลิศมันเลิศเต้านะครับเลิศเต้าเอาดอเด็กนี่แหละครับเลิศเลิศเต้า อ่าอันตัวสองแล้วครับพระเลิศนะครับอ่าตัวสองนี่มันเสียงเอกนะครับอ่า เอาผอพึ่งมาเขียนอ่าอ่าผอพึ่งมันอันอันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านไว้เลยเปิ้นอ่านว่าผะเห็นไหม <laughs> ได้เสียงเอกเลยฮะมันต้องไปยุ่งมาแล้วเห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้มันต้องยุ่งละผะเห็นไหม ผะเลิศนะครับอ่าเลิศนี่ก็เลิศอ่าเลิศอืมเนี่ยเอาเอาสะกดเขียนมันเลิศนะฮะอันนี้ผะเลิศเลยเห็นไหมอ่าได้เลยเห็นไหมครับ อันตัวหลังนี่ผะเลิศเห็นไหม ผะเลิศนะอันตัวหน้ามันแล้วครับ ผะเลิศนะครับอันนี้มันผะนะครับอืมตัวจัตวานะผะผะเลิศเห็นไหมอันตัวหลังมันผะเลิศเห็นไหมอ่าอันแบบที่สองแล้วครับ อันนี้ต้องเป็นคนที่เฮียนโฮภาษาล้านนามานะครับอ่าต้องนึกว่าอันนี้มันเป็นตัวผะนะครับไม่กะนะอ่านว่าผะนะครับอ่าอันนี้เลิศนะครับเห็นไหมอันนี้เลิศนี่มีปัญหาแล้ว อันนี้รออันนี้มันมีมะยอมันก็ผะนะครับผะเลิศเห็นไหมก็ต้องอย่างนี้นะครับอ่า อันภาษาล้านนาก็เงาพวกก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างนี้นะครับมาที่เราค้นเจอกันนะครับมา อันพระเลิศหรือพระเลิศนะครับท่านก็เอาไปพิจารณากันท่านจะเขียนแบบใดมันก็ไม่ได้ผิดไป จาก หลักการของภาษาล้านนานะครับอืมก็ครับวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ